ฮ่าฮ่าฮ่าชี่เต๋า ในที่สุดลุงของหลานก็เข้าใจขั้นสุดท้ายของอาคมแห่งความโกลาหล ได้หมาป่าสวรรค์ช่วยลุงตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของคนอื่น ลุงจะติด5อันดับแรกบนบัญชีหมิงปีนี้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นเราจะไม่ต้องห่วงตระกูลมู่หลง และหวังเฟยจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ชี่เต๋า เป็นอะไรไป
คุณลุง หมาป่าสวรรค์ไม่ได้เป็นของตระกูลเสวียอีกต่อไปแล้ว หนูสั่งพวกเขาไม่ได้แล้ว
อะไร เกิดอะไรขึ้น ตระกูลมู่หลงทำบางอย่างเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ที่ทะเลสาบหมิงซี่ ไปดูกันเถอะ
หืม ในที่สุดนายก็มา
หวังเฟย
คุณหลี่ คนพวกนี้ไม่ได้กระจอก ชายคนนั้นอันดับ 19 บนบัญชีหมิง เหอโชจี้ อันดับ 27 บนบัญชีหมิง เทพกระบี่ ฟางตงไหล อันดับ 26 บนบัญชีหมิง กำปั้นเหล็ก เฉินหยู หลี่หยุนเซียว อันดับ 32 ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ในกิเลนหยกดำ
เธออยู่ที่นี่
ไม่แปลกใจที่หลี่เสี่ยวฟานไม่กลัว
เราควรทำยังไงดี หวังเฟย นี่คือเรื่องของตระกูลมู่หลง คิดให้ดีก่อน
แล้วไง คุณหลี่
เล่นกู่เจิ้งเป็นไหม
เล่นเป็นค่ะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ